คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ รถกระบะตัวเตี้ยนะคะ ตัว Z Edition กับ Toyota Hilux Revo Z Edition 2.4 Entry สีเทาดำเป็นรถบ้าน ขับมือเดียวพี่ค่ะ คันนี้ไมล์37,000 โล ใครที่กำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ หรือว่า เอาไว้ต่อยอดนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะ เป็นตัว Smart Cab ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ กับรถกระบะตัวเตี้ยตัว Z Edition นะคะ กับตัว Revo Z Edition เครื่อง 2004 เกียร์ธรรมดา ปี 2023 คันนี้เป็นรถบ้านขับมือเดียวได้กุญแจ 2 ดอกค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ ภายในอันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันคันนี้ไมล์37,000 โล ผ่อนเริ่มต้นนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 อยู่ประมาณ 8,600 8,700 เครดิตดีจัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ แล้วรถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมเลยค่ะแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะพาไปรับชมรอบๆคันกันนะคะพี่ๆค่ะคันนี้เป็นโฉมปี 2023 เป็นตัวเริ่มต้นค่ะนะคะ ในส่วนของไฟหน้าได้เป็นไฟ multi-reflector ไส้ไฟฮาโลเจนสามารถเปลี่ยนหลอดได้ง่าย ๆ เลยค่ะนี่นะคะ มีไฟสูงนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่หลอดตรงนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะแล้วก็กรอบค่ะได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าปี 2023 ค่ะนะคะ แล้วก็กรอบตรงนี้นะคะพี่ๆขารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่น Entry นะคะ 2.4 Entry อันนี้พี่สามารถ ไปใส่ไฟตัดหมอกตรงนี้ได้นะคะ ไปใส่เพิ่มเติมได้นะคะ รุ่นนี้ไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เป็นรุ่นประหยัดค่ะพี่ขาสภาพสวยการันตีนะคะ ก็ใครที่แบบว่า หารถนะคะ เอาไว้ขนของค้าขายนะหรือว่าเอาไว้ท่องเที่ยวได้ เพราะว่าเป็นตัว Smart Cab ค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน เดี๋ยวก่อนปล่อยนะคะ ถ้าสนใจก่อนปล่อยเดี๋ยวเราต้องไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บงานปรับสภาพให้เล่มมีทุกคันนะคะคันนี้มีเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ แล้วก็ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังด้วยในส่วนของแม็กได้เป็นแม็กสีเงินค่ะแม็ก6ลูกนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกด้วย อันนี้นะคะยางที่มากับรถเป็นยางมิชลินค่ะนะคะ 215/65 R16 คันนี้แม็กขอบ 16 นิ้วยางปี 2000 อันนี้ตัวนี้เป็น 50 22 นะพี่ๆค่ะตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะ ก็ถ้ายางแตกลายงาหรือว่าไม่มีดอกยางตรงนี้เราเปลี่ยนเราดูแลให้ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ข้างๆแก้มตรงนี้นะคะ มีคำว่า Hilux ที่เป็นโครเมียมด้วย ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็เบ้ากันรอยนะคะได้เป็นแบบเหมือนลาย Kevlar ตรงนี้เขียนว่า Revo กระจกเดิมค่ะ กระจกเดิม กระจกเดิม แล้วก็ด้านหน้าได้เป็นกระจกเดิมด้วย ภาษีพรบเรามีการต่อให้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้มีเสารับสัญญาณค่ะ พี่ๆคะมาดูภายในสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆ เรารับประกันการันตีสภาพเดิม คันนี้นะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไมล์37,000 โลเป็นรถบ้านขับมือเดียว แต่ว่าเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนมานิดนึงนะคะ ก็คือหัวเกียร์นะคะ มีการเปลี่ยนมาเหมือนแบบคล้ายๆรถซึ่งจริง ๆ แล้วว่าตัว Z Edition ตัวเนี้ยทาง Toyota ทำออกมาเพื่อให้เอาใจวัยรุ่นในการชอบแต่งรถรุ่นนี้เอาไว้แบบแต่งนะ แล้วเขาก็มีการปูพรมสีแดงเรียบร้อยเลยนะเบาะได้เป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บได้สีขาวนะได้เป็นเกียร์ออโต้มานะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มา คอนโซลด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีดำตีเป็นสี piano black นะคะ คุมโทนสีดำภายในก็ให้ดูแบบเป็นรถซิ่งรถสปอร์ตนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ สามก้านนะคะพวงมาลัยสามก้าน ถุงลมนิรภัยมี 3 ใบด้วยกัน มีตรงนี้ 1 นะคะ ตรงพวงมาลัย 2 แล้วก็ใต้เข่า 3 ค่ะ คันนี้เป็นตัว smart cab cab เปิดได้นะคะ cab เปิดได้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่เบาะให้นะพี่ขา เราใส่เบาะให้นะ มีเบาะ เดี๋ยวใส่เบาะให้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวรถนะคะตรงแผ่นเพจปี 2023 นี่ ปี 23 แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ สภาพรถเดิมสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีพลาสติกนะคะ นี่ สนใจยังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ก็มีช่องและช่องอเนกประสงค์ค่ะ ตัวน็อตต่างๆ รอยเมคอัพต่างๆนะคะ ในส่วนของเนี่ย คือตรงนี้สภาพสวยมากพี่ขา แน่นหนึบแกะยากนะคะ เพราะยังไม่ค่อยแบบมีคนแกะเลยนะคะ ไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกัน ถ้าใครนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน อันนี้ปี 2023 ไมล์น้อยด้วยปีใหม่ไมล์น้อยไมล์37,000แล้วก็เป็นรถบ้านขับมือเดียวด้วยค่ะพี่ รถไม่ช้ำขับมือเดียวสภาพนางฟ้าค่ะนะสภาพนางฟ้าสภาพคุณหมอใช้นะคะ ดูแลอย่างดีเนาะในส่วนของตัวรอยต่อของตัวน็อตแล้วก็ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ สภาพสวยจริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กสีเงินนะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ พวกแหนบพวกคัสซีเดิมต่างๆ ช่วงล่างแน่นหนึบค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์ Z Edition นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นตัว Entry ตัวเริ่มต้นจะไม่ได้มี กันชนด้านท้ายให้นะคะ จะได้มาเป็นแบบนี้ อันนี้คือเดิมจากโรงงานมาเลย เดี๋ยวก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ พี่ๆค่ะ ให้ดูช่วงล่างนะ การันตีสภาพเดิมพี่ๆ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับคืนเต็มจำนวนไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำนะคะอ่ะ ให้ดูตัวน็อตต่างๆด้านข้างค่ะนี่สนใจยังไงก็สามารถสอบถามได้นะคะตรงนี้เป็นขี้ฝุ่นนิดนึงนี่เดี๋ยวเคลียร์ออกนะคะแล้วก็ตัวน็อตค่ะนี่ให้ดูสภาพตัวน็อตรอยเมคอัพคือตรงเนี้ย ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะคะซ้ายขวาต้องเหมือนกันนี่ค่ะ ไฟท้ายได้ไฟท้ายเดิมนะไฟท้ายเดิมมาดูด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะ มาดูด้านข้างแล้วก็แม็กได้เป็นแม็กสีเงินนะคะ ที่เปิดประตูนะคะได้เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มี เบ้ากันรอยนะคะคันนี้นะคะได้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะตัวน็อตนะคะพี่ๆค่ะ พวกรอยเมคอาร์ตนะคะแล้วก็ตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะพรมได้เป็นพรมสีแดงได้เป็นเบาะผ้ากระเป๋าใส่เอกสารนะคะมี ทั้งสองเบาะเลยนะคะมีทั้งสองเบาะเลยเป็นเกียร์ออโต้อีโคคาร์นะคะแล้วก็ power นี่คือคอนโซลด้านหน้า กระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับมือเป็นตัว manual นะคะพี่ๆค่ะเป็นตัว manual คันนี้ 479,000 นี่ค่ะ Revo 2.4 Z Edition นะคะเป็นตัว Entry ปี 23 ไมล์ 37,000 การันตีสภาพเดิมนะคะแล้วก็ในเรื่องของลำดับที่ 2 พี่ได้เป็นมือ 2 แท้แน่นอนค่ะเล่มมีให้นะคะเล่มมีให้ไม่ต้องกังวลว่าเราจะออกไปไหนเพราะว่าที่นี่เป็นบริษัทเพชรยนต์ค่ะอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 ที่นี่เป็นที่ของเจ้าของเราเองค่ะนะเป็นที่ของเจ้าของเขาเองมีสีเทานะคะแล้วก็จะเป็นสีขาวสีขาวด้านหลังจะเป็นเกียร์ manual นะแล้วก็จะมีเกียร์ออโต้ด้วยพี่ขาสนใจนะคะเอาไว้ขายของเอาไว้ต่อยอดแล้วก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วใช่ไหมใครกำลังมองหารถนะคะเอาไปใช้ช่วงสงกรานต์อยู่พี่ขาห้ามพลาดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันสภาพเดิมสวยมากๆคัสซีเดิมสวยช่วงล่างแน่นหนึบค่ะไมล์ 37,000 ขับสนุกตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะผู้หญิงก็ขับได้นะคะขับรถกระบะ อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาเริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังสภาพเดิมสวยนะคะสติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะเดิมแท้จากโรงงานตัวน็อตต่างๆค่ะพี่ๆค่ะตัวน็อตนะคะแล้วก็ด้านข้าง นี่ไฟด้านหน้านะคะไฟด้านหน้าเป็นไฟไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานแล้วก็ตรงนี้ค่ะคือคานด้านหน้า นี่คานด้านหน้า แล้วก็อันนี้ไทโคอิโตะนะคะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องด้วยนะคะเราเช็คให้ นี่ค่ะคือตัวน็อต แล้วก็ให้ดูพวกรอยเมคอัพต่างๆใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะกับตัว Toyota Hilux Revo Z Edition 2.4 Entry ปี 2023 เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 โลเป็นรถกระบะตัวเตี้ยพี่ขารุ่นนี้เอาไว้แต่งซิ่งวัยรุ่น Toyota ก็สามารถเอาไปแต่งซิ่งได้นะคะแล้วก็เอาไว้ใช้งานขนของขายของนะคะพี่ๆขาตอนนี้นะในเรื่องของกิจการขนส่งเนาะเห็นลูกค้าหลายๆท่านเนาะเอาออกไปวิ่งงานนะพี่ๆขา รับรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะเอามาออกกันเยอะมากๆเลยนะคะใครสนใจนะคะก็เอาไปต่อยอดได้นะคะหรือว่าเอาไปใช้ ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเป็น Smart Cab ก็ด้านหลังก็นั่งได้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,600 8,700 เครดิตดีจัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ ขอรายรับอยู่ที่ประมาณ 19,000 ขึ้นละกันพี่ๆค่ะ 8,000 8 8 16 8,700 17,000 18,000 19,000 ขอรายรับ 19,000 แล้วกันจะได้ไม่ตึงไป 18,000 ก็ได้ค่ะนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ ออกง่ายๆมากเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะก็สามารถออกได้นะพี่ๆค่ะอาชีพออกได้ทุกอาชีพขอที่มีเอกสารชัดเจนนะคะที่ตั้งชัดเจน รายรับชัดเจนค่ะนะคะ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็ม ถ้าลูกค้านะคะไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ค่ะพี่ๆค่ะสนใจยังไงทักมานะคะ มี warranty หลังการขายให้ไม่ต้องกลัวว่าออกรถจากเพชรยนต์ไปแล้วเพชรยนต์จะหนีไปไหนที่นี่เป็นที่ของเราเองนะคะ แล้วก็มี warranty หลังการขายมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงฟรีให้ 1 ปีด้วย สนใจยังไงทักมาค่ะ 479,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,600 8,700 นะคะ ดาวขั้นต่ำ20,000 30,000 ดาวได้เลย หรือว่าถ้าจะดาวมากกว่านี้2ก็จะผ่อนถูกลงนะคะ ก็ถ้าดาวมากกว่านี้นะคะดาวเป็นแสนก็จะผ่อนถูกลง สนใจยังไงทักมาเอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ